สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่จ๋าชุดตารางตัวเด่นเนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูผลกันเนาะพี่ๆจ๋ามาดูผลของรอบที่แล้วนะคะ ซึ่งรอบที่แล้วของวันที่ 6 แอดให้เด่นไปที่ 3 กับ 9 นะคะ เด่นไปที่ 3 กับ 9 ผลที่ออกนะคะ 6 ตัวก็คือ 19 12 69 นะคะ19 ก็คือล่างของ 6 ตัวนะคะ เด่นที่ 9 แอดมา ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้ในตัวกลับเนาะแต่ว่าตารางแอดก็ไม่มานะคะ ล่างของ 4 ตัวก็คือ 12 อันนี้แอดหลุดไป ส่วนบนนะคะ 269 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะส่วนตารางเรามานะคะ 9669 แล้วก็มาในชุดกันนะคะ เป็นตัวกลับ เด่นที่ 9ยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋ามาในชุดกันเนาะตามต่อกันของวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเอาไว้เด้อสำหรับพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่นะคะ กับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะ มาตามกันต่อที่ตารางตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ ตารางตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่ 1 3 8 นะคะ 1 3 8 0 5 7 นะคะ เด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่ 3แล้วก็ 5 นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือเด่นสุดในตารางแอดก็จะคัดออกมา2ตัวเนาะ สำหรับ 3 นะคะ 3 แอดให้ไปที่ 30 31 37 38 นะคะ ส่วน 5 แอดให้ไปที่ 53 54 57 58 นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะจับในตารางได้เลยนะ3ตัวก็เช่นกันนะคะ ชุดการแอดให้ไปที่ 18 78 นะคะ 34 แล้วก็ 00 นะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าจะมีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะพี่ๆจ๋าสำหรับเด่นที่3นะคะแอดเน้นไปที่ 31 38 ส่วน5แอดเน้นไปที่53นะคะแล้วก็58ชุดกัน1878นะคะ8ก็มาเด่นนะ8ก็มาเด่นนะคะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ